สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับคงกับข้าวแล้ว เมื่อวานนี้มัวแต่ไปเก็บช่วย น้องหนิงเก็บข้าวเก็บอะไรเด้อจ้ะเลยมืดค่ำก็เลยไม่ได้ทำกับข้าว พอดีฝนมันจะตกก็เลยต้องเอาผ้าคลุมข้าวคลุมอะไรไว้เมื่อคืนฝนก็ตกแรงจริงๆเลยจ้ะดีว่าได้คลุมข้าวไว้นะจ๊ะนี่ มาวันนี้น้องแนนจะนำเสนอเมนูอะไรเนาะนี่
ลาบปลาทูจ้า อันนี้ก็เป็นปลาทูที่ย่างแล้วจ้ะนี่
แม่
เช้าเช้า
วันนี้นำเสนอเมนูลาบปลาทู
จ้า ตำปลาทูให้ แหลกแล้วจ้ะ แล้วก็เอาพริกแกงใส่จ้ะ ให้มันมีกลิ่นเครื่องแล้วจ้ะ พวกเครื่องข่าตะไคร้มันหอม ใส่ พริกผงด้วย เอาเผ็ดไว้เลยนะจ๊ะ แต่ไป จิ้มกับผักพอดีไม่ต้อง ใช้พริก แล้วก็ใส่ ผงนัวเลยจ้ะ ก็น้ำปลาร้าจ้า ก็น้ำปลาจ้ะ น้องแก้มเอาน้ำต้มให้แม่เร็ว มามานี่ แล้วก็เอาน้ำต้มสุกแล้วจะใส่ลงไป
อืม น่ากินเด้อจ้ะนี่สีสันรสชาติ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้ะนี่
อืมหอมพอใส่ข้าวคั่วแล้วหอมมาเลยเด้อจ้ะนี่
ตั้งฝา จ้ะเสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะเป็นอันเสร็จแล้วจ้ะนี่
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันกับลาบปลาทูจ้าวันนี้ มาจ้าได้เวลากินข้าวแล้วเด้อนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้วันนี้มีเมนูอะไรดึงเนาะน้องแก้มนี่
ลาบปลาทูค่ะ เครื่องในไก่ทอดค่ะปลาทูทอดค่ะผักสดค่ะ
ผักกำกุ้งอ๋อ
ปลาจอมกุ้งค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มนะจ้า
เป็น
จอมกุ้งผัดใส่ไข่
ผัดปลาจอมกุ้งเด้อจ้านี่ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันนี่ได้เวลากินข้าวเย็นแหละแซ่บๆบัดนี้เมนูอีสานเขียว นี่น้องแนนกันกินข้าวสวยพี่โยกับน้องแก้มถือโอกาสกิน
ข้าวเหนียว
พอดีตากข้าวแล้วจ้ะแมรี่ก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ไปกินกันพอดีเหลือพี่โยก็เลยมากินตอนเย็นนะจ๊ะนี่ มานานๆจะได้กินข้าวเหนียวจักทีนะจ๊ะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ ดูว่าล้างมือก่อนทั่วกินข้าวเหนียวเขาต้องล้างมือก่อนสิลูก
มาตามหมูใส่หนูก็จับของมันมัน
สวัสดีจ้ามาจ้ะ
จับของที่เป็นน้ำมัน
มาเด้อวันนี้พี่โยขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะเพราะว่ากินข้าวเหนียวเนาะ แต่ว่า ก็อันนั้นก็จะต้องใช้ช้อนกลางเหมือนเดิม
กินร้อนช้อนกลาง
อืม ยกข้าวเหนียวก่อนโอ้ย เอาอะไรดึงนอน
นะล้างมือด้วย
ตักลาบปลาทูก่อนเลยจะอันดับแรกแซ่บๆอืม
เป็นติด
อืม พี่โยก็จับกินมา <laughs> เมื่อกินข้าวสวยเลยนะจ๊ะ
อืม
ใส่ชุดนอนมารอเลยนี่เนี่ย
ไม่ใช่ กินนอนเหรอ
ถ้าแบบกินข้าวเสร็จก็บานนอนเลย
เป็นกับปูด้วย กินข้าวเสร็จกลับบ้าน
อืม
นอนรับที่เลย
ข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะมา
อืม ยังก็กินลาบมัน
เมื่อคืนนี่ก็ดีว่าไป
มันปู
คุมผ้าคุมอะไรข้าวไว้ตอนเย็นทันนะจ๊ะเพราะว่าเห็นฝนมันจะตกตั้งข่าวมาเหมือนจะตกตอนคืนตกจริงๆจ้ะตอนห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เข้าบ้านไม่ได้คุมเลย
เดี๋ยวจะ
แต่เขายังไม่ได้ตากนะกองไว้เฉยๆอยู่เดี๋ยวมาเรากองไว้
ว่าพี่โยไปทำงานที่นี่แม่ก็น้องนี้ก็เลยพากันเกี่ยวข้าวเอารถมาเกี่ยวนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็เป็นผัดประจอมคุงใส่ไข่ ไม่ลูกโดดได้แต่มากินข้าวเหนียว แซ่บ อืม
แม่
อืม อืมเดี๋ยวมาวางกัน
เป็นก้อนติดมือ ติดมือไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ค่อยล้าง
จูบเปียนึกว่านี่กำลังมาซ้ำ
อืม
ผักชีลาวก็อร่อยจ้ะ
จิ้มกับลาบปลาทูเขาเนี่ย
อืม
โอเค
อืม ข้าวเหนียวติดตรงนั้นเราไปเดินห้างเราก็ติด
อืม
มันก็กินลาบมันถึงเลย แม่ แม่ดูว่าอะไร
ข้าง ถ้าว่าหนูกินลาบปลาทูไม่ได้ ลาบ กินได้เซ้ยเนี่ย
วางขายของแล้ว วางขายของแล้ว
อืม แซ่บจ้ะ เรียกว่าเป็นข้าวเหนียวหุงในหม้อแน่เลยเป็นแบบ
มือติดกันเลย
ข้าวเหนียวหุง เลยจะยังมีน้ำแฉะๆอยู่
เอาหม้อไฟฟ้าหุงเอา
อืม เครื่องในไก่ ทอดจ้ะเนี่ย แต่ไปกินกับข้าวเหนียวบนไอ้ตากข้าวกันหน่อยจ้ะ วันนี้พี่โยกว่าจะไม่มีแดดจ้อน
ดีมันไม่แดดช่วงบ่าย
แต่ก็ไม่ทั่วถึง
พี่โยจะอืดท้องไหมนอกกินข้าวเหนียว อยู่กินข้าวเหนียวแล้วชอบอืดท้อง แซ่บอร่อยลาบปลาทูอยังนี่ลูก
มากมาก
แซ่บ ใส่พริกแกงก็ให้มีรสชาติของตะไคร้นะจ๊ะกิน
แม่แม่ต้องกินกับข้าวเหนียวถึงแซ่บ
เดี๋ยวกินข้าวสวยก่อน
จำบะจำบะอืม จำโบะจำโบะจำโบะเลย
กินข้าวเหนียวแล้วไป เอาก่อนคอ
ต้องกินข้าวเจ้ากว่า
อืม
แซ่บ
อืม ส่วนไม่สำคัญเลยนะ
จะว่างตรงนี้
เอกะ
ข้างล่างมันจะแก่
อืม
มันนี่ไม่มียุงสาม ไม่มียุงสาม
อืม ขอโทษถามไปทำงาน
อืม
อืม เหนียวมันกิน กินขนมอะไรเลยอ่ะ ที่แบบเหนียวอ่ะ อืม แล้วติดฟันดิ โกง โกง
แซ่บอร่อย มันก็เปลี่ยนแล้วยุบจกแบบ
ให้หนูจกให้ไหม
อร่อยสะใจดีจ้ะ
หาสาย แล้วตัวข้าวเหนียวมาให้แม่หน่อยมาทำ ต้องเยอะนะคะ ปั้นมันพอ อืม
ข้าวเหนียวไม่ต้องจุ่มน้ำเลยมือ ข้าวเหนียวมันเปียกอยู่แล้ว คุยคุย อืม
เหมือนโมจิเลยอะเหนียวเหนียวเล็บ ถ้าไปตามเป็นโมจิเลย
มันเป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะ
อ่าคือโมจิ
อืมครับ
เราจะปั้นนั้นก่อนกลมๆมันเหมือนบัวลอยแต่ว่ามันเป็นเหนียวเหนียวยืดๆทำจากข้าวเหนียว ที่คนจีนเขาชอบที่ชอบ
อ๋อไม่ใช่สายอาหารต่างประเทศ
รู้จักแต่ปลาแดกบอง
อ่าสายอาหารอีสาน อาหาร บ้านเกิด มาแนะนำอาหารต่างประเทศป่านี่โอ้ แซ่บด้วยกันนี่
คำสุดท้ายเพราะว่าอิ่มแล้ว อือหือ อร่อยมาก
โอ้อิ่มยอกแหม่ข้าวเหนียวกี่ปั่นสองปั่นวะ สองปั่นใหญ่ๆเลย
มันแซ่บ
แซ่บเป็นนัว
คนนัวกินแซ่บ
แต่ว่าถ้าแดดดีๆก็ไม่กี่วันก็เห็นเราจะเข้า หรือว่าจะจะมีฝนแค่นั้นแหละต้อง
จะพายุเข้าถึงวันไหน แต่รู้นั่นก็แต่บ้านเดียวนะสิบสองอ่ะ ก็ผ่านไปเลย
ปลาทูไม่มีไข่
ผักชีลาว ตุ้ยคำใหญ่ๆ
คนนี้แวะมากินไข่นะ นี่นะมันจะเหล็ก
ทำไมมันเละ ไม่รู้ดิไข่ปลาทูมันเละ เละอยากกินหัว
เอาไป
อืม แซ่บ ไข่ไหมข้าวเหนียวนี่
อ๋อ
โยกินหลายก็ไม่ได้เดี๋ยวจากข้าวเหนียวนี่เพราะว่าเคยกินแล้วจะรู้สึกว่ามันจะอืดท้องอึดอัดแน่นเลย เหมือนท้องอืดเลยแหละจ้ะแต่ว่าก็กินได้นะจ๊ะแต่ว่า นานๆกินทีจะให้กินทุกวันก็ไม่ไหว
อันนี้เหมือนไข่ แต่ไม่ใช่
แซ่บอันนี้ ถ้วยยังใหญ่จังดูเหลืออยู่ครึ่งถ้วยนี่
เออ
อ่า
เอาตาก่อน
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะโยก็พามาดูสูตรการลาบปลาทูของบ้านพี่โยนะจ๊ะแล้วก็พามากินข้าวกับผักสดเต็มจานเต็มถาดเลย ปลาทูทอดให้น้องแก้มได้กลัวน้องแก้มกินลาบปลาทูไม่ได้ก็เผ็ดจะแกบอกว่ากินลาบปลาทูอร่อยก็ข้าวเหนียวนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
และ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ